นะ <laughs> พิงหลังแน่เจ๊ อะไรพี่น้อง
มันสิพักก็บ่เป็นแล้ว
ฮะ นี่น้องจักจักเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้เฮาเฮาเฮ็ดบ่ได้นะมัน บ่เคยเฮ็ดเนาะมันก็สิยากสำหรับผู้เริ่มต้นนะ แต่ว่าถ้า เฮาฝึกดูๆเฮาหัดเฮ็ดดูๆอาจจะได้แบบงามๆแบบนี้เนาะ แม่มาหาเฮ็ดนำแน่
แล้วเฮ็ดต่อบ่ไป
เอามีดเอามีดมีดดีเลยบ่
บ่สิเฮ็ดบ่ได้เด้อ
บ่คือสิเฮ็ดบ่ได้
ว่าซั่นบ่ได้ใส่ที่สิได้
โอ้มันต้องจังซี่
เออจังบ่น่ะจังว่า เสียว
โอ้ต้องเคล็ดลับพี่น้องต้องเอามีดหนีบนี่
อืม
ว่าซั่นมีดหนีบบ่ได้ว่าซั่นแม่ว่าต้องเอามีดอิโต้พะนะ แม่นบ่ ลองเบิ่งจักหน่อยกันถ้าบ่ได้อีหลีสิไปเปลี่ยนมีดเด้อ หัดจักตอกพี่น้องจักตอกบ่เป็น ลูกสาวนาแนวใดวะ เว้าซื่ออันกะ มันบ่ได้จักจักเทื่อเนาะ หัดจักตอกกันนะซั่นดอกเห็นแม่เราเฮ็ดแต่ว่าเอ้าเสียวแล้ว ไม่ได้นะ
มันสิเฮ็ดถูก
มันก็บ่ได้นะ เดี๋ยว ย่านอันนั้น ย่านมีดถืกมือพี่น้องพันพันนี่ไว้ก่อนเออ เออ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดเอง เจ้ทำไปเลยเจ้ <laughs> เดี๋ยวเขาจะลองฝึกเอาก่อนนะจ๊ะ แต่ยังแข็งอยู่นะ แข็งบักคักเลยแหละ โอ้ยมันบ่ได้พี่น้องมันแข็งอยู่อันนี้เส้นแรกเนาะ จักตอกเส้นแรก เทียบกันของเพิ่นกัน เพิ่นได้เป็นสิบเซนแล้วเขาเพิ่งได้เซนเดียว แต่ว่าก็ยังแข็งกว่าของแม่อยู่นะคะแต่ว่าก็ ปกติที่เขาเขาเฮ็ดมานี่เพิ่นสิจักได้สองเซนเลยสินะแต่ว่าเรา เรายังไม่ชำนาญเนาะเราก็เหลาเหลาให้มันบางเอานะจ๊ะ ถ้าจะให้เราง่ายนี่เอาต้องเอามีดอิโต้มาแม่
เออ
มีดอิโต้พี่น้องแล้วก็หนีบจักแร้แล้วก็เหลาเหลาแม่ว่ามันจังบ่เสียวใส่มือว่าซั่นมันจังบ่บาดมือว่าซั่น <laughs> มีดอิโต้อยู่ใส่แม่เป็นงั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ใต้ตู้
บ่เออเดี๋ยวไปหามีดอิโต้มาเบิ่งก่อนสิแม่นบ่พิสูจน์ ได้มีดอิโต้มาแล้วพี่น้องเขาขีดสนิมจักหน่อย เป็นมีดอิโต้ที่เราซื้อเองนะคะ <laughs> ไปย่างเลาะตลาดพี่น้องซื้อปีที่แล้วนี่ล่ะว่าแต่นี่นั่นสิกลับมาเฮ็ดนาผู้เด้ความตั้งใจเพิ่นหั้นนะสิไปหาซื้อ ซื้อเสียมบักจก จอบอะค่ะแล้วซื้อเสียมบักจกซื้อมีดซื้อ เกี่ยวเข่าพร้อมเด้ตอนนั้นนะซื้อเกี่ยวมาเตรียมไว้พร้อมหั้นนะ <laughs> ปีที่แล้วนะปีที่แล้วสิตั้งใจกลับมาเฮ็ดนาเองหั้นนะก็เลยเตรียมอุปกรณ์เองเลยเด้ อันด้วยความตั้งใจเนาะไปหาเลาะซื้อมีดนี่นะคะซึ่ง เขาก็เบิ่งบ่เป็นดอกว่ามันแข็งแรงยังไงใช้เหล็กอะไรทำอะไรจังซี่เนาะเขาเห็นวางขายอยู่ตามท้องตลาดราคาที่เราสามารถซื้อได้จังซี่นะ เขาก็เลยซื้อมานี่นะคะพี่น้องสมบัติของข้าพเจ้ามีดอิโต้แก้วนามา <laughs> นั่นแหละก็ ก็ยังมีราคาแปะแปะอยู่แต่ว่าลืมแล้วซื้อมาสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะก็จะเป็นด้ามจับพอดีมือนะจ๊ะ แล้วก็ ไม่เออเดี๋ยวต้อง ลองเบิ่งเออมันหนีบหนีบจักรแลอีดีพี่น้องเด้อ <laughs> เขากลับเลย แต่ว่าจะว่าเสียวใส่มือว่าสั่น เอาว่าได้ซ้ำเสี่ยวว่ะเฮ็ดบ่ถือทางติต้องเอาทางนี้ว่ะ
เออเฮ็ดถือข้าง
เดี๋ยวลองเบิ่ง <laughs> เฮ็ดบ่ถือทาง ฮักจักตอกเด้บัดนี้โอ้ยเป็นหยังเนาะ
เออ
นะถ้าเฮ็ดถูกทางมันก็จะทำง่ายค่ะเจ็บเฮ็ดบ่ถูกทางก็ มันสิเสียวอ่ะใช่ไหมวะ อุ้ย คือดังโป๊กคนนึงเอาเอาแล้วกันนะอย่าลืมเอาเอาอย่าลืมเอามีดหนีบขี้ตะแลไว้นะคะ
เออเฮ็ดจั่งซี้ เออเฮ็ดจั่งซี้เออเฮ็ดจั่งซี้ เออ
คือว่า <laughs> ข่อยก็อยากหัวข่อยคือกันพี่น้องวันนี้โอ้ย ชิวนั่นเว้ยได้แล้วได้แล้วแต่ก็ยังแข็งอยู่นะจ๊ะ อยากใส่กล่องกันแล้วเด้ เห็นบ่ โอ้บ่ได้ว่ะ
เฮ็ดตอกว่าถ้าเขาเฮาสิเฮ็ดจั่งซี้นะ เออเฮาสิหักปั๊บบ่เฮาก็สิว่าเกี่ยวที่
เออ อืม
เอาว่าเฮ็ดเส้นน้อย
เดี๋ยวลองเบิ่งลอง บ่ได้ว่ะ <laughs> โอ้ยเสียของว่ะ มันยากหม้องใดวะแม่คือเฮ็ดง่ายๆหนึ่งข่อยคือเฮ็ดยากแท้ ซ้ำจักตอกซื่อๆนี่เฮ็ดบ่ได้นี่แหม มัน ไม่ได้ปะ เฮ้ย บ่ได้ เส้นแรกเส้นแรกผิดพลาดไป
เฮ็ดจั่งซี้แล้วแค่ถึงแค่ซี้สิ ก่อนขอเห็นมันแบบนี้เอาลงสิล่ะ
อืม เดี๋ยวคนเฮามันต้องเฮ็ดได้สินะ ยัน โอ้ย มันคือเจ้าของเดี๋ยวเอา เอาไหมเอาไหม จักตอกซื่อๆคือสิยากแท้วะ
เอามีดตอนละแม่ก็ได้มันก็ได้ว่า
บ่บ่บ่
บ่แม่สิเปลี่ยนให้เบิ่ง
เอา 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 ลองเปลี่ยนมีดแล้วค่ะเนาะเป็นน้ำข้นหรือน้ำมีดเอา <laughs> โอ้ยคนเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ มันก็ยังบ่ได้คือเก่านี่ล่ะ <laughs> มันก็สิยากเลยจักตอกซื่อๆนี่กันนะ นี่โอ้ย เฮ็ดไปโลดตัวตอกซื่อๆไหม
ภาษาตอกเลย
เออภาษาตอก เริ่มคล่องแล้วค่ะเริ่มคล่องแล้วหนึ่งสองสามชุดนั่น อีหยังกับบ่เกินความพยายามเฮาค่ะพี่น้องแข็งจักหน่อย อวยไปมั่วเลย บ่ได้ทางนี้บ่ถือทาง <laughs> ลืนความคูอีกแล้ว มันก็ยังแข็งอันใดแข็งกัดแต่งเอาเนาะ เออน่าจะมัดได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ต้องฝึกบ่อยๆค่ะฝึกบ่อยๆให้มันชำนาญมือเนาะเฮา บ่ได้เฮ็ดโดนก็จะเป็นตอกที่เอาไว้ใช้ประโยชน์นะคะในครัวเรือนเฮาเนาะซึ่งเฮาก็พยายามฝึกเฮ็ดแล้วก็แต่ว่าก็ทำได้พอทำได้นะจ๊ะแต่ว่าก็ยังไม่ สวยเนาะต้องฝึกอีก จักหน่อย <laughs> ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจในการจักตอกนะคะฝึกจักตอกกับแม่นะคะเนาะเดี๋ยวจังได้พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย